หมุนจะได้ลายอะไร
ลอง โห
Stack ทิวลิป
สแต็กทิวลิป หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เอา นับยังไงเนี่ยอยากเอาอันนั้นเธอก็หยิบแต่แรกปะ เพิ่งเคยเห็นเธอทำแบบนี้ไง
ไม่สวยอะ
ก็ได้อยู่นะ
ละตาเธอละ ทิวลิปนะ
สแต็ก
โคตรไม่สวย สแต็กนะครับ
เอ้า
โอ้โห
ทำไมเราแบบ สุดท้ายมันตัดแบบมันกังวลว่านมจะหมดอ่ะ
ก็สวยกว่าเราอยู่ดี
เหมือนการ์ตูนเลยเนาะ อ่ะไปขอให้ได้ โรสตา
<laughs> อ่า
อู้ โรสตา
โลสตา ก่อนเลย
โอ้โห เราต้องสวยกว่าเธอแน่
เธอสวยกว่าเราอยู่แล้วเธอ
ๆวันนี้ดีกว่า มือสั่นนะเธอ กินกาแฟเยอะ
อืมเธอกลัวเราไง
ไม่ได้กลัวมือเราสั่นจริง
สนับสนุนโดยเมจิเล ป้ายเหลือง
มือสั่นอะ
กลัวหรือเปล่า
โอ้ย
อะไรเนี่ย
เฮ้ยเธอแกล้งเราเหรอ
ไม่ได้แกล้งเธอทำอะไรอ่ะ
รสต้าไง
เราว่านมมัน steam เหมือนแบบเหมือนจะหนาแต่ว่ามันบางมากเลยอ่ะ มัน มันต่างกับไอ้นี่ว่ะ All Season ที่ใกล้หมดอายุอะ
งานที่สอง
เราว่ามันมีอะไรแปลกไปหน่อย
แล้วว่าโกโกโก้ว่ะ
เท
โกโก้มันก็มาจากแก้วเดียวกัน
ต่อไปเราปั่นเอง สแต็กเปลี่ยนนะถ้าลายเดิม
อืม หง
หง จัดไป
เอาเป็นชั้นอย่างนี้เปล่า
ไม่ก็แล้วแต่หงอะไรก็ได้ ลายต่อไป ลายหง พอเป็นรูปเป็นทรงขึ้นมานิดนึง
มือสั่นมัน
กลัวเราอะดิ ถ้าชนะได้เลยนะ
ตีมหนาขึ้นใช่ไหม
อืม steam หนาขึ้นนิดนึงไม่รู้ทำไม นมมันจะหมดอายุมั้ง Bellman จับคู่กับเตาแม่เหล็กไฟฟ้านี่ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ ถ้าใครกำลังใช้ Bellman แล้วตัดสินใจจะใช้เตาแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ย จัดไปเลย ปิดปิดเปิดนี้ไม่รู้จะพังเมื่อไหร่เหมือนกันนะ คิดว่าจะ
บางจัง
คิดว่าจะสวยกว่าไหมครับ
ก็คิดคิดอยู่แล้วอะค่ะแต่ว่าจะสวยกว่าหรือเปล่าก็ต้อง ว่าจะหนาก็หนาเกิน เอา
เอามาเลย อืม ว้าย มาเดี๋ยวให้เพื่อนๆตัดสินกันนะครับว่า อันนี้คือฝั่ง A นะ อันนี้ฝั่ง B อ่าอันนี้ต้องยอมเขานะ แล้วก็อันนี้ จริงอันนี้ก็เทไม่ดีหรอก แต่อันนี้ก็ดีกว่า ชนะ
ใครบอกนะ
อัน อันนี้ก็ชนะนะ เฮ้ย เราต้องตัดสินได้ดิ
เหรอ
เออ ของเธอหัวไม่สวยไง
วิงไม่สวยด้วย
ตอนนี้ส steam กี่แก้วละหนึ่ง หก เจ็ดแก้วแล้ว น้ำยังไม่หมดนะครับ น้ำยังไม่หมด ไปต่อ อ่า wingtulip
มา
เอาเอา
วิ่งวิ่งสามหนึ่งนะ
วิง สามหนึ่งซะด้วย
ซะด้วย
อะไรก็เกิดขึ้นได้ เจมส์
ถ้ามี
ใครเริ่มก่อน
เรา
โอเค จะข่มเราก่อนว่างั้นเถอะ
ไม่เฮ้ยมือเราสั่นอะ
เอ้ย จริงด้วยเปล่า
จริงมือสั่นแบบ ทำไม่ได้อะ นี่เราให้เธอชนะไปก่อนก็ได้เพราะว่าเราชนะมาหลายรอบแล้ว
โอ้ยจริงอ่ะ
วิงวิงสามหนึ่ง
โอ้โห
ไม่ชัดเจนอะ ไม่สวย บางจัด
เราน่าจะยอมเถอะวะ อืม
โอ้โห
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยสวยอยู่นะ
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
โหแล้วว่าเธอชนะอันเนี้ย
รายนี้เราน่าจะแพ้ของเธอมัน balance ดีกว่า
แต่ของเธอมันดูชัดเจนกว่านะ
เออ
เอาอะไรอันนี้
ฮะเฮ้ยไม่ไม่ไม่เอา หนึ่งสองปิ้ว อ่ะได้จริงด้วยหัวใจธรรมดาใช่ไหม ได้ เทอะไรอ่ะ
นมหมดอะ
อืม เอ้า
นมมันหมด
เทใส่โกโก้น้อยอ่ะ ว้า
หัวใจมันเอียงจัง
อ้าวยอมแพ้แล้วเหรออันเนี้ย
ยอมแพ้ทุกอันในวันเนี้ยบอกตรงมือสั่น
อ้าวแล้วเราล่ะ
ก็ชนะไปดิ
เนาะ
ผู้แพ้มาหลายรอบแล้วเธอ
ขอสวยๆนิ่งๆหน่อยดิเธอ
เอาวิงแล้วกันไปอะไรนะ ไม่ใช่วิงเขาเรียกว่าอะไร นะ
basic hard ปกตินี่แหละ
ทำไมมันเอียงอ่ะ
เธอเทเอียงอ่ะ
พอแล้ว ยอมแพ้ ดีแล้วที่มันเหลว
ถ้าเราเปิดหม้อปุ๊บเนี่ยแรงดันจะออกตรงนี้ตรงขอบนี่แล้วมันจะเหมือนแบบระเบิดตุ้มเลยนะ อย่าลืมนะครับ ใช้เสร็จแล้ว เปิดแรงดันออกก่อนนะแล้วค่อยเปิดฝาด้านบนนะครับ